สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเลี้ยงกุ้ง นี่คือกุ้งตัวแรกของเราชื่อโบ แล้วอีกนี้ชื่อบูตุนซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเพื่อนกัน แม่ก็จะเขียนว่า
แล้วก็แล้วก็
ห้าม ห้ามแตะอะไรเผื่อกุ้งเป็นแผลนะคะ
ก็ แต่
กุ้งก็จะมีอีกสองตัวเพิ่มอีกสองตัว
แล้ว
ซึ่งจะเป็นตัวเมียกับตัวผู้ครับ
ไปซื้อจากที่ไหนมาครับวันนี้
นี่ วันนี้ซื้อจากสมบัติบุรีครับ
อื มทำตัวสีอะไรครับ
ของผมพี่สีเหลืองั
สีน้ำเงินคร บ
ของพี่สีของพี่สีขาวครับ
โอเคปล่อยเลยไหมล่ะ
ปล่อยเลยครับ
อร่อย
โอเคงั้นปล่อยสีฟ้าก่อนนะเพราะว่าแม่แกะสีฟ้ามาแล้ว
อร่อยครับ สีน้ำเงินฟ้า
เอาสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินฟ้า
โอเคสีน้ำเงินนะ
จะมีสีฟ้าปล่อยลงไปก่อนนะครับ
สีฟ้า
ค่ะอ่ะปล่อยเลยนะคะอ่ะป้ามาปล่อยดีกว่ามา โอเค โอเค
น้องตัวนี้นะครับ
จับไหมครับพี่เธียร-น้องธาม
ซึ่งเขาเป็นกุ้งเคฟิชสายพันธุ์
จับไหม จับไหมจับได้
ไม่เลยใส่ลงไปในโหลแก้วของเราค่ะ
เออ
นี่รับรอง
ขาด้วย
รับรอง ต้อนรับเพื่อนใหม่ยัง
หลังใหม่นี่ไงหลบก็ไปแล้วนี่ แปลว่าเขารู้ว่านี่คือบ้านเขา
เฮ้ยตัวนั้นไม่ดิ้นอ่ะตัวนั้นเก่งมากอ่ะ ตัวนั้นเก่งมาก
อ่ะพอพอพออ่า
เก่งมากจ้ะ มัน นี่มันฝันร้ายชัดๆ
มีมัน
ลงไปแล้วทีนี้เราก็จะมีกุ้งสี่ตัวใช่ไหม
ชัด
ใช่สุกมีชื่ออะไรบ้างนะครับ
เอ่อตัวนี้ชื่อ ดินนะครับตัวนี้ชื่อ ถ้ำนะครับตัวนี้ชื่อโบและตัวนี้ชื่อ หมูตุ๋นนะครับกุ้งตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งเคฟิชหาซื้อได้ที่สมบัติบุรีเดแจ๊สนะคะซึ่งซึ่งคนที่กดไลค์กดติดตามช่องพี่เธียรอุ้ย ไหวไหวยังไม่เสร็จ
ได้ได้ไม่เป็นไรลูกพูดได้ พูดได้พูดได้อยากพูดอะไรพูดได้เลย
เดอะ
เราก็จะมี
เดอะแจ๊สเดอะเดอะแจ๊สสวนจตุจักรด้วยพี่เธียรเดอะแจ๊สสวน
เดอะแจ๊สสวนจตุจักรก็มีตามร้านค่ะสมบัติบุรีก็มีนะคะว่า แล้วก็จะมีประกาศอีกตัวที่ซื้อมาจากจตุจักรแล้วก็จะมีตุ๊กแกอ้วนตัวที่เราจะมา
ที่เราจะมา
ที่ ที่เราจะรีวิววันอื่น แล้วก็มีเครื่องกรองน้ำพาม และอีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ครับ
แล้ว
เจอกันคลิปหน้าแล้วผมจะมารีวิวตุ๊กแกหางอ้วนอีกตัวแล้วผมก็จะมา รีวิวอีกทีซื้อกุ้งอีกตัวแล้วก็มาลงคลิปใหม่คนที่กดไลค์กดติดตามช่องพี่เธียรด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก